เอาละบานนี่ เอาอีก <coughs> กำลังยางสำรวจหาหมองว่านแหอยู่ อ้าวพอบังได้ โอ้ ว่านแหกลางคืนอีกแล้วมื้อนี้ เอา
ไม้นี้ จะขอแบบจะจะ
อืมจะจะเอา จัดไฟ บึ้มเออ
เงียบมิดซีรี
เอาขึ้นเลยพ่อ
เงียบมิดซีรี
ไงเอาเบิ้งเอาเบิ้ง ลองเบิ้งดู
เงียบมิดซีรี
นี่ แม่นบ่เงียบมิสซีเต็มแหอีกแล้วครับฟูนน่ะ ปาด
อ่า
ฟูนน่ะ เอ้ยคักขนาดเลยครับ
นะเจ้าของเราเราปล่อยลงนั่นเป็นนิดหน่อยตัวสวยๆก็มีรถ
เออเต็มแหคือเก่าบ่เนี่ย คักแง่ <coughs> บ่รอแต่หมานครับมื้อนี้ครับ เอา
มีคนละ
เบิดเท่านั้น
เต็มให้แล้ว
อืม
มันอยู่มุมมืดต้น
อืมมันอยู่มุมมืด
อยู่มุมมืดหวานลงแล้ว
นึกมันเสามันลงเลิก
บ่ได้เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ปาด
แม่นแต่แนวเดียวปานนี้
หลายครับหลายเนี่ย
ตู้เย็นยังมีอีกอยู่
โอ้ กระเด็นกระดอน ปลานิ่น เฮ้ย ลูก ลูกปลาพันปลา โอ้เออ บาทเดียว เกือบเครื่องซ้ำ หักบอบาน ว่า
ยิ่งสงสัย โอ้
มีแค่ตัวเล็กๆหัวอะไร
ไม่ครับ
โอ้ ครับแน่ ลูกปลาพันปลาทั้งนั้นเลย
นี่ก็บอกไว้มั้ย
เอาเลย ไปไปบ้านนี่ ได้ไล่แล้วกลับเรื่องพอแล้ว
บ่เบิด
ยกขึ้นรถบ้านนี่
หมดยัง
ฮะผ่านกลับแล้ว
เด้
แค่ เอาแค่พอกิน หาอยู่หากินครับ นี่เดี๋ยวไป กลับบ้านแล้ว
ตาย
มากขึ้นได้เร็วมากขึ้นขึ้นมา
บรรยากาศ เอ้ยบรรยากาศกลางคืนนะ ก็จะประมาณนี้มืดๆแสงไฟสลัวสลัว อืม
มาเบิ่งแค่
เป็นสะพาน อ้าวไปแล้วพูดมัน
นี่ก็มีต่อลูก
ต่อเนี่ย เดี๋ยวพอได้ลงอีก <laughs> แผนกลง
ติดแล้วนะ
อ๋อ
ตา
ปลาแล้วเบยโอ้โห เอาอีกแล้ว บันไดบันไดครับ นี่สิละ สั้นเอาปลาน้อยลงไง
กำคือมือกี่แล้ว
อืมปวดอ่ะ ปลาเบิดเท่านั้นครับเบิดเท่านั้น ทั้งสี่ละ
น้องยับไปบ้านดี
เสี้ยนแหมาพอกันว่าไปไป เดี๋ยวเบิ้ง นะครับ นพรนะครับนพรเสี้ยนแหครับอันนี้ก็อันนี้ก็เสี้ยนแหครับ เอาขึ้นเลยนะพ่อนต่อได้เท่านี้ โอ้บุญปลาเต้นนงดิงนงดิงบุญ นี่ ว้ายบ่บันเด <laughs> เยี่ยง เอาไปลงไปลงเอาไหมวันไหม